ด้วยซ้ำเพราะว่าไม่มีอะไรเหลือเลย
อ๋อ 100%เลยอย่างนี้เหรอคะ
อืม เพราะว่ากระบวนการ
ไฮโดรไลซิส
ไฮโดรไลซิส
อื
คือการย่อยเป็น
ม
หน่วยที่เล็กที่สุด
อืม
นะครับร่างกายสามารถดูดซึมนำไปใช้งาน
ค่ะ
ครับครับ
ได้ ภายใน5 นาที
อืม
อืม
นั่นเอง ทำไมทานแล้วรู้สึกว่าสดชื่นไว
ครับ
ทำไมต้องเอาไปซ่อมเซลล์คนป่วยได้ไวๆเพราะว่า
อืม
กระบวนการดูดซึม
อืม
ครับ
ปัญหาของเราเนี่ยนะครับสาเหตุที่เรา ป่วยเพราะว่าเอ๊ะทำไมฉันกินแล้วอาหารไม่ย่อยเคยอาหารไม่ย่อยไหมฮะ
ครับ
ท้องอืดท้องเฟ้อจุก
ค่ะ
ครับ
เสียดแน่น
ท้องผูกมีทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเกี่ยวกับการกิน
กระบวนการย่อยมีปัญหา
ครับ
อืม
กระบวนการต่อไปแน่นอนก็ต้องมีปัญหาแน่นอน
ใช
อื่ม
ค่ะ
ก็คือกระบวนการดูดซึมมันย่อยไม่ได้จะเอาอะไรไปดูดซึมใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อืม
ระบบการดูดซึมควรจะได้ตามระยะเวลามันก็ไม่ดูดซึม
ครับ
ใคร
อืม
แย่
อืม
ตัวเรา
เจ้าของร่างกาย
อืม บุคคลใดบ้างคะที่ควรทานธัญพืชค่ะ
จริงๆแล้วทุกคนควรทาน
อืม
เพราะว่าใน
อืม
ธัญพืชมีสารอาหาร
ค่ะ
ร่างกายทุกคนต้องการสารอาหารหมด
ครับ
และ
ทุกคนในโลก
ค่ะ
อืม
ต้องทาน
ครับ
ค่ะ
ทุกวัยด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม
เริ่มต้นไล่ตั้งแต่ วัย เด็กเลย
อืม
ก่อนจะเป็นเด็กก็อยู่ในท้องแม่เลยตั้งแต่ผู้หญิงตั้งท้องนั่นแหละครับ
ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องดึงสารอาหารมาสร้างเซลล์เนื้อเยื่อตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
แม่ทานข้าวแต่ละมื้อสารอาหารไม่มากพอ
ครับ
ลูกดึงไปใช้เกลี้ยงเลยแม่กินลูกดึงไปเกลี้ยงเลย
ครับ
ลูกได้รับสารอาหารแต่แม่ได้ขาดสารอาหาร
อ๋อ
นั้นคนแพ้ท้อง ก็คือคน
อืม
ขาดสารอาหารนั่นเอง
อ๋
อื
นั้น คนตั้งครรภ์ควรทานก่อนเพื่อนเลย
ครับครับ
อืม
พอต่อมา วัยตั้งครรภ์เนี่ยลูกเองก็ แข็งแรง
ค่ะ
สมองเต็มเร็วอวัยวะเต็มเร็ว
ครับ
คลอดง่ายด้วย
อืม
ไม่ต้องไปทานน้ำมะพร้าวอ่อนล้างหน้าลูกตั้งแต่ยังไม่ทันเกิด ใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าไอ้เจ้าสารอาหารนี้ก็จะไปทำให้ เด็กเนี่ยเขาแข็งแรง
อืม
อืม
แล้วต่อมา เด็กเล็กๆเด็กทารก
อืม
ก็ควรทานด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เด็กทารกเด็กรุ่นใหม่เป็นภูมิแพ้เยอะมาก
ค่ะ อืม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 
มันไม่ใช่โรคภูมิแพ้แต่เป็นอาการภูมิแพ้
อื
ทำไมภูมิแพ้เขาแพ้ภูมิตัวเองเกิดจากขาดสารอาหารที่จะไปต่อสู้กับเชื้อโรค
ม
อืม
ไม่มีภูมิต้านทานครับภูมิแพ้
อืม
อ๋อ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ย ทารกที่เป็นโรคภูมิแพ้เกิดจากสองสาเหตุ
ครับ
ค่ะ
ทานนมวัว
อืม
กับ คลอดด้วยวิธีการผ่าออก
ครับ
ทำไมรู้ไหมครับเพราะว่า ในช่วงอายุเด็กทารกเนี่ยในกระเพาะหรือในลำไส้เด็กยังไม่มีน้ำย่อย
อืม
ที่จะมาย่อยโปรตีนที่หยาบอย่างนมวัว
ครับ
อืม
โปรตีนจากนมแม่เนี่ย ละเอียดมากนมวัวเลียนแบบไม่เหมือนนมแม่
อืม
นะครับ พอลูกเราทานนมวัวเข้าไปอาหารไม่ย่อย
ครับ
อืม
ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นเรอสำรอกอาเจียนวิงเวียนไข้ขึ้น
ครับ
อื
ก็คืออาการ
ม
เป็นชุด
ไข้ของเด็กนั่นเองหรือว่าโรคโคลิก
ค่ะ
ที่ร้อง
ร้องตลอดเวลา
เด็ก เขามีปัญหาภายในร่างกายเขาผิดปกติ
ครับ
อื
นั่นเอง
ม
หยุดกินนมวัว
ครับ
แล้วทานนมแม่หรือว่าหาอะไรทานที่ดีกว่านั้นซะ ก็ดีขึ้นแล้ววัยรุ่นก็ควรกินเพราะว่า
ค่ะ
วัยรุ่นเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้เจ้าสารอาหารนี้ก็จะเข้าไปจัดเรียงระบบน้ำเหลืองในร่างกาย
ครับ
สิวยุบ นะครับไม่ต้องไปทานยาแก้สิว
อ่า
นะครับแต่ไม่ใช่เจ้าสารอาหารนี้จะไปแก้สิวนะฮะ
อืม
ก็จะไป เรียงระบบภาย ในร่างกายให้สู่ภาวะปกตินั่นเอง
อืม
ปรับสมดุล
ครับผม
ปรับสมดุล
นั่นคือภาวะปกติ
นะครับ
คนป่วยฮะ โรคอะไรบ้างครับที่อาจารย์เคยใช้ธัญพืชชงในการดูแลเขาเนี่ย
จริงๆแล้วพอย้อนกลับมา
อาจารย์แนะนำ
สู่เมื่อกี้คือคนทุกคนต้องทาน
อืม ครับ
คนปกติยังต้องทานเลย
ค่ะ
อืม
แสดงว่าคนป่วยเนี่ยยิ่งต้องทานมากขึ้น
อืม
อื
เพราะว่าร่างกายเริ่มอ่อนแอแล้ว
ครับครับ
ตัวนี้ที่เยอะที่สุดเลยก็คือโรคเกี่ยวกับไขมันอุดตัน
อืม
ม
นะครับไขมันเนี่ยเกิดจากที่เราทานสารอาหาร
อะไร ครับ
ต่างๆแล้วมัน ผสมไขมันเกินเข้าไปบ้างนะ
อืม
ค่ะ
ครับแป้งที่เปลี่ยนตัวเองเป็นไขมันบ้าง
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอมันไปอุดตันในร่างกายส่วนไหนก็จะเป็นโรคต่างๆไขมันอุดตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็จะกลายเป็นความดัน
อืม
ค่ะ
อืม
ไขมันอุดตันเส้นเลือด ที่หัวใจ
ค่ะ
ทั้งขาเข้าและขาออกก็จะกลายเป็นโรคหัวใจแต่ละชนิดที่เขาตั้งชื่อกันมา
ครับ
อื
นะครับ
ม
ไขมันอุดตันเส้นเลือดปลายประสาทนิ้วมือนิ้วเท้าก็กลายเป็นเหน็บชา
ครับ
ไอ้เจ้าสารอาหารนี้พอทำให้พอทานเข้าไปปั๊บพอเซลล์แข็งแรง
ครับ
ระบบการเผาผลาญในร่างกายก็ดีขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
สลายไขมันสลายลิ่มเลือด
ครับ
ขยายหลอดเลือด
ค่ะ
นั้นวันนี้เนี่ยคนป่วยที่ เข้าไปช่วยแล้ว
ครับ
นะครับก็คือโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ค่ะ
อืม
ได้แก่โรค ความดันโลหิตสูง
ครับ
ความดันโลหิตต่ำโรคต่อมาที่วันนี้คนไทยเป็นเยอะมากเลย
อืม อืม
เบาหวาน
เบาหวาน
อืม
วันนี้คนเป็นเบาหวานทั้งประเทศแล้ว1,800,000 คน
อืม
และก็ตั้งแต่ ปีนี้ถึงปี
ครับ
2555 อีก2 ปีเศษๆเนี่ยหรือ 3 ปีโดยประมาณเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะมีคนเป็นเบาหวานที่รอจะเป็นอีก6 ล้านคน
โอ้โห
โอ้โห
มันเพิ่มเยอะขนาดนั้น
แสดงว่า ปลายปี 2555
ครับครับ
จะมีคนเป็นเบาหวานรวมทั้งประเทศ8 ล้านคน
อืม
โอ้
นับเป็น
เยอะมาก
เพราะว่าวันนี้
เยอะ มาก
ทานอาหารหวานหวานมันมันกันทั้งนั้นเลย
ครับ
อืม
นะครับแล้วรอจะเป็นอีกเยอะมาก
อืม
อืม
ครับผม
นะครับ แล้วก็ โรคต่อมา
ครับ
ที่ได้ช่วยก็คือโรคหัวใจ
อืม
อืม
การไหลเวียนของเส้นเลือด
ครับ
นะครับพอหัวใจทำงานได้ตามปกติหัวใจก็ทำงาน ไม่หนัก
อืม
อืม
พอทำงานน้อยลงเข้าสู่ภาวะปกติอาการเหนื่อยง่ายก็ไม่เป็น
ครับ
นะครับ อาการที่หายใจไม่เต็มปอดก็ไม่เป็น
อืม
นะครับ อีกโรคหนึ่งที่คนไทยเป็นเกิดจาก อาหารหวานเหมือนกันก็คือ โรคกระดูกพรุน
อื
กระดูกพรุนนะ
ม
กระดูกพรุน
อันนี้ก็เป็นเยอะ
ครับ
โรค
มาก
เกาต์เป็นเยอะมากเพราะว่าเข้าสู่วัยทองส่วนใหญ่ หลายๆคนผู้ป่วยจะบอกว่า เนี่ยพออายุมากก็เป็นอย่างนี้ทุกคน แล้ว
อืม
มันเป็น
อยากเป็นอย่างนี้ทุกคนไหมล่ะ
เขาจะชอบบอกว่าเนี่ยเป็นโรคคนแก่เป็นธรรม
ใช่ ครับ
ชาติ
เออ
เหรอคะ
จริงๆแล้ว
จริงๆไม่มีใครอยากเป็น
เออมันไม่ใช่
ไม่มีใครอยาก
เออ
เป็น
ครับ
ธรรมชาตินะวิว่า
แต่พอเป็นแล้วเหมือนข้ออ้างไง ว่าเออใครๆเขาก็เป็นอะไร
ครับ แล้วก็มีโรคสำหรับคนหนุ่มคนสาวโรควัยรุ่น
ครับ
นะผมเองก็เป็นคนนั้นเหมือนกันนะเป็น ภูมิแพ้โรคภูมิแพ้ที่ได้ไปช่วยเหลือมา
อะไร เอาโรคภูมิแพ้โอเค
นะครับ
ครับ
ก็ได้มีการแนะนำให้ หันมาทานสารอาหาร
ครับผม
ที่ใช้สำหรับซ่อมแซมร่างกาย
ครับ
จนกระทั่งเขาเริ่มดีขึ้น
อืม
ร่างกายมีภูมิต้านทานร่างกายมี เซลล์ที่แข็งแรง
ครับ
ที่จะไปต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ไปซ่อมแซมเซลล์ในตัวเอง
อืม ครับ
ให้ดีขึ้น
อืม
หรือว่าภูมิจะไม่แพ้แล้ววันนี้
ใช่
พูดง่ายๆว่าอย่างนี้ฟังดูเหลือเชื่อนะ
ครับ เออ
ใช
นะครับ
่
แค่ทานธัญพืชแค่นั้นเองนะ
เพราะว่าสารอาหารนะครับ
ใช่ไหมครับ อืม
ที่เราพูดก็คือไม่ใช่แค่ธัญพืชย้อนกลับไปที่ธัญพืชก็คือตัว
ครับ อืม
สารอาหาร
ครับผม ช่วงหน้าครับเรามาฟังความรู้สึกจากผู้ป่วยที่ได้ทานธัญพืชสกัดเป็นประจำทุกวัน เขากล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งเลยครับ
และนั่นคือสุ แท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุทธิ์ 0850005111 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ KYK Alkaline Water Change Your Water Change Your Life Dear Friend Coffee and More ก่อนถึงปากซอยลาดพร้าว 89 ฟื้นคืนสุขภาพแบบยั่งยืนกับธัญพืชสกัดโบทานิก้าไฮแคลเซียม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณอาธาริดาครับคุณอาธาริดาเป็นท่านหนึ่งนะครับที่ทานธัญพืชชง เพื่อแก้ปัญหาต่างๆของร่างกายมากมายเลยครับคุณอาครับได้ข่าวว่าคุณอามี โรคต่างๆรุมเร้าก่อนหน้านี้
ค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีโรคอะไรบ้างครับ
มี ภูมิแพ้อาการหนัก
ภูมิแพ้อาการหนักใช่ไหมครับโอเคเอาภูมิแพ้ก่อน
ค่ะ
อาการหนักนี่หนักขนาดไหน
กันหนัก แบบว่าหายใจไม่ค่อยสะดวก
อืม
เช้ามาตื่นเช้ามาก็เหมือนคน
อืม
จะเป็นหวัด
ครับครับ
เวลาคุยนี่จะออกทางจมูก ค่ะ
เสียงมันจะออกทางจมูก
จะ เสียงจะออกทางจมูก
อ๋อ คือเสียงมันจะอู้อี้นะ
ค่ะเสียงจะอุ้ยอุ้ย
ใช่ไหมครับ ครับผม
ค่ะ
เป็นทุกวันอย่างนี้เหรอ
ทุกวัน
ครับผมแล้วเห็นบอกหายใจขัดขัดด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะหายใจขัดขัด
ต้องหายใจทางปาก ผมเป็นตอนเด็กๆนะ
ค่ะ ก็เวลา จะคุยกับใครนี่
อืม
จะเสียบุคลิก
ครับ
ต้องกั้นหายใจต้อง ทำอย่างนี้
คือมันเหมือนมีอะไรขัดอยู่ที่โพรงจมูกใช่ไหม
ค่ะมันมีอะไร ขัดอยู่โพรงจมูก
แต่ไม่ทำก็ไม่ได้
ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เวลาคุยกับใครนี่มันจะ
ครับครับ
คุยติดติดขัดขัด จะต้องหายใจก่อน
ครับโรคภูมิแพ้ ไปแล้วมีโรคอื่นอีกไหม
ก็มี โรคไต
โรคไต
ค่ะ
โรคไตนี่อาการเป็นยังไง
อาการ ไตบวม
ครับครับ
จะปวดหลัง
ครับ
นอนไม่ได้
ไตบวมนี่ ถ้าพูดว่าไตบวมคือไต มันใหญ่ขึ้นใช่ไหม
มันใหญ่ขึ้น
อาการมันคืออะไร
ก็
เจ็บ
จะปวดหลังแล้วก็เจ็บมาก นอนก็ไม่ค่อยได้
ครับ
การนอนก็ไม่ค่อยหลับ
แล้วเราหาวิธีรักษาไตบวมก่อนที่จะมาทานธัญพืช รักษายังไง
ก็รักษา ตามโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ทานยาอย่างเงี้ย
ทานยา
ทานยา มันมียารักษาโรคไตด้วย
ม
โรคไตบวีมอย่างเงี้ยนะ
ค่ะมีโรคไต ค่ะ
มีอีกไหม ต้องทานยา อะไรอีกไหม
ก็ มีใบทอง
ไวทองนะ
ใบทอง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่บอกได้ไหม คุณนะ
52 53นะคะ
53นะครับ
ค่ะ 53
อย่างนี้ ดูยังไม่อายุยังไม่ถึงเลย 53
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมวัยทองนี่คือ อาการเป็นยังไง
ก็ มัน หงุดหงิดง่าย
ครับ
มัน วูบวาบ
ว่า
แล้วก็
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
อย่างนี้มันวัยรุ่
ค่ะ